เกี๊ยวกุ้ง CP กุ้งเต็มตัวอร่อยเต็มคำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซ์และรายการ Food Diary by CP ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะไอซ์จะพาคุณผู้ชมมาหาของกินอร่อยนะคะย่านประเวศพัฒนาการกันค่ะ 3 ร้านวันนี้นะคะ มีแต่ร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่างเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้หรือว่าอาหารตามสั่งนะคะ ต้องบอกว่าติดตามชมได้ตลอดทั้งรายการวันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะร้านนี้ค่ะไอซ์จะพาคุณผู้ชมมาเปิดตำนานความอร่อยเป็ดตุ๋นเป็ดพะโล้ที่มีมากว่า 40 ปีจากเสาชิงช้านะคะ กับร้านนี้เลยค่ะธิดาโภชนาซึ่งตอนนี้นะคะ เขาย้ายมาตั้งอยู่ที่ย่านพัฒนาการแล้ว พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดตำนานความอร่อยกันเลยค่ะ
ชื่อสุภรัตน์ลิ้มประพันธ์ค่ะ ชื่อบีนะคะ เป็นเจ้าของร้านธิดาโภชนาค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ เป็นสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวขาหมูค่ะ หมูสะเต๊ะ ขนมจีบ ที่นี่ค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี 2521 ค่ะ ก็คือเปิดมา 40 กว่าปีแล้วเนาะ ก็สูตรเนี่ยค่ะ เป็นสูตรของอากงตั้งแต่แรกนะคะ ที่มาจากเมืองจีนเลย ด้วยความที่อากงอ่ะเป็นคนชอบทานเป็ดพะโล้ แกก็จะทดลองสูตรนู้นนี้ใส่เครื่องสมุนไพร แล้วก็ทำทานกันในครอบครัว สูตรเครื่องพะโล้จริงๆแล้วอ่ะเป็นสูตรเครื่องยาจีนที่ใส่หลายๆอย่างมากเลย ประมาณสัก10กว่าอย่างนะคะ ก็จะมีหลายๆคนเลยที่บอกไม่เคยทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลย แล้วก็เปิดใจลองทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดของธิดาโภชนานะคะ ก็ทานได้ค่ะ เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศหลายๆอย่างทำให้บางคนที่กลัวกลิ่นสาบที่อยู่ในเป็ดอะค่ะก็จะไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นสาบเลยค่ะ ถ้ามานะคะก็พลาดไม่ได้เลยก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เราจะมีทั้งเป็ดพะโล้แล้วก็มีแบบเป็ดตุ๋นนะคะ เป็ดตุ๋นเนี่ยเราก็เอาเป็ดพะโล้ที่พะโล้แล้วเรามาตุ๋น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้าเนื้อ แล้วก็มีพวกเครื่องในก็จะมีตับมีกึ๋นแล้วก็มีไส้เป็ดพะโล้ ไส้เป็ดเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นจานที่ทุกคนที่มาส่วนมากก็ต้องสั่งนะคะ ก็คือว่าพอเราได้ไส้เป็ดมาเนี่ยค่ะ เราจะขูดทำความสะอาด เอามีดขูดทีละเส้นเลยค่ะ ลูกค้าที่ทานไส้ของที่ร้านเนี่ยจะรู้เลยว่าจะไม่มีมันติดไปเลยนะคะ เราก็จะมาล้างด้วยเกลือนะคะ ตอนลวกอะค่ะ เราเอามาลวกแล้วก็จุ่มในน้ำพะโล้ของสูตรทางร้านนะคะ ซึ่งน้ำพะโล้ที่ร้านเนี่ยค่ะ ก็คือเข้มข้นแล้วก็หอมค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามาเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ เมนูไส้เป็ดพะโล้ค่ะ ขาหมูก็เหมือนกันค่ะที่ขาหมูเนี่ยที่ร้านใช้เป็นส่วนขาหน้านะคะก็จะได้เนื้อที่เป็นส่วนข้างในขาหน้าที่จะนุ่มกว่าถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาต้มนานกว่าขาหลังแต่ก็ใช้ขาหน้าเพราะว่าได้เนื้อที่ดีกว่าแล้วก็หนังน้อยกว่ามันน้อยกว่า หมูสะเต๊ะนะคะเป็นสูตรที่คุณแม่ค่ะทำมากับคุณป้านะคะเพราะฉะนั้นสูตรในน้ำจิ้มเองเนี่ยเราก็จะคั่วถั่วคั่วงาเองทุกอย่างก็คือจะไม่ใช้อะไรที่เป็นสำเร็จรูปเลย เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยของการเลือกหมูนะคะที่จะนำมาใช้เนี่ยเราใช้หมูสันนอกจริงๆเราใช้ของ CP เพราะว่า หมูสันนอกของ CP อะค่ะมีความสดนะคะแล้วก็มีความสะอาดเป็นหมูอนามัยที่ใช้แล้วรู้สึกสบายใจนะคะวิธีการปิ้งของที่ร้านนะคะเราใช้เตาถ่านค่ะมันเป็นเคล็ดลับเลยนะคะการที่จะทำหมูสะเต๊ะให้อร่อยจริงๆจะต้องใช้เตาถ่านนะคะแล้วก็กลิ่นของควันที่ได้จากไม้ที่เราสั่งไม้มาเนี่ยค่ะมันจะทำให้มีความหอมขึ้นมาในหมูสะเต๊ะ
แล้วเมนูทางด้านหลังนี้ ก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ แล้วก็มีเป็ดพะโล้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่พลาดไม่ได้ค่ะ น้ำซุปอร่อย เป็ดนุ่ม แล้วก็เส้นบะหมี่เป็นเส้นบะหมี่ที่ชอบมาก เป็นเส้นบะหมี่แบบแบนนะคะ มันเข้ากันดีๆกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้อะ3จานนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของเป็ดพะโล้ของที่ร้านนี้นะคะ เนื้อเป็ดนุ่มมาก รสชาตินะคะ ดีมากๆเลยกินกับข้าวสวยก็คือกำลังดีเลยนะ ไม่รสจัดจนเกินไป แล้วก็ไม่แบบจืดจนเกินไปค่ะ อร่อยมากๆเลยสองจานนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของเป็ดตุ๋นซึ่งเป็ดตุ๋นของที่นี่นะคะ ก็คือเหมือนเขาจะไปตุ๋นทั้งตัวเลยนะ ก็จะมีในส่วนของกระดูกติดมาด้วย อย่างเช่นจานนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของน่องนะคะ ที่จะมีกระดูกมาด้วย แล้วก็อกค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมในส่วนของเป็ดตุ๋นก็คือสมคำล่ำลือค่ะ ไม่ติดกระดูกเลยแค่เอาช้อนแบบกดเข้าไปก็คือเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกเลย อร่อยมากๆ แล้วที่อร่อยได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็ดของทาง CP ด้วยนะ เป็นเป็ดอนามัยคัดเกรดชั้นดีนะคะ รับรองคุณภาพวัตถุดิบด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากลเลยค่ะทำให้เมนูเป็ดตุ๋นเนี่ยดีมากๆสมแล้วที่ต้องตามมากินถึงที่นี่เลยนะคะ อร่อยมากๆจริงๆค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของขาหมูนะคะ นี่มาแบบจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆ แค่คีบก็รู้แล้วว่านุ่ม นุ่มแล้วก็เปื่อย บอกไม่ถูกเลยอ่ะ มันนุ่ม มันแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยคุณผู้ชม มันอร่อยมากเลยค่ะ แล้วรสชาติก็ดีมากด้วยนะ นอกจากอาหารจานหลักๆแล้วก็ยังมีอาหารทานเล่นนะคะ ก็จะเป็นขนมจีบหมูค่ะ เป็นขนมจีบที่ไส้แน่นมากคุณผู้ชมเนื้อหมูแน่นมากแล้วก็ได้เนื้อหมูเต็มๆคำไปเลยค่ะ ทีเด็ดของเขาอีกค่ะก็คือนี่หมูสะเต๊ะนั่นเองซึ่งก็ต้องเป็นสูตรพิเศษของที่ร้านพี่บีเขาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะเนื้อหมูมันนุ่มมากจริงๆค่ะน้ำจิ้มอร่อยด้วยค่ะมันหวานๆมันๆกำลังดีเลยอ่ะ ในส่วนของเมนูหมูทั้งหมดนะคะเขาก็จะใช้เป็นเนื้อหมูสดอนามัยจากทาง CP ค่ะเพราะว่าสดสะอาดปลอดภัยนะคะเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะแค่นี้ก็มั่นใจว่าควบคุมคุณภาพอาหารได้แล้วนะคะและนอกจากเมนูอาหารทั้งหลายบนโต๊ะแล้วก็ยังมีนี่ค่ะเครื่องดื่มก็มีเป็นหล่อฮังกล้วยนะคะซึ่งต้มเองอีกเช่นกันเป็นสูตรของที่ร้านนะคะ
ค่ะทางร้านก็มีใช้แพลตฟอร์มของ Robinhood นะคะแล้วก็ Line Man ค่ะหรือว่าจะโทรและลูกค้าหลายๆท่านก็จะโทรมาสั่งออเดอร์กับทางเราแล้วก็จะเรียก Grab มารับหรือว่าเรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์มารับก็ได้ค่ะค่ะ
ใหม่ CP Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำ กินเพลิน กระดูกเดียว
สำหรับร้านนี้ค่ะไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปกินเป็ดย่างเกลือที่เขาบอกว่ามีสูตรลับยาวนานมาถึง 70 ปี กับแฟรนไชส์ 12 สาขานะคะ ความพิเศษจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับร้านนี้เลยค่ะซ้อเจ็ดเป็ดย่างเกลือค่ะ
สวัสดีค่ะลีทยดาสุวรรณพงศ์นะคะ เจ้าของแฟรนไชส์ซ้อเจ็ดเป็ดย่างเกลือสูตรลับ 70 ปีค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะ เราจะได้ยินคำว่าซ้อเจ็ดเนี่ยในวงการบันเทิงที่มีความรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของดาราเซเลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยนำชื่อซ้อเจ็ดเนี่ยมาตั้งในชื่อร้านของเรา เพื่อให้ลูกค้าได้รู้ว่าเรารู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับเป็ดย่างเกลือค่ะ จริงๆแล้วสูตรลับ 70 ปีค่ะ มาจากคุณแม่ค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มของเราอะค่ะ เป็นสูตรจากคุณแม่ ก็เลยเป็นสูตรลับ 70 ปี เป็ดย่างเกลือของซ้อเจ็ดนะคะ คุณสมบัติพิเศษเลยเนี่ยคือมีความเนื้อนุ่ม หอมไม่สาบไม่คาว มีกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ แล้วก็ไม่เค็มเกินไปค่ะ รสชาติกลมกล่อม นี่คือสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบค่ะ แล้วก็บวกด้วยน้ำจิ้มที่เข้มข้น อย่างน้ำจิ้มเรามีให้ 2 ชนิด คือซีอิ๊วหวาน 3 รส แล้วก็น้ำจิ้มเผ็ด 3 รส เป็ดที่ร้านนะคะเราจะใช้เป็ดสดของ CP อะค่ะเราจะใช้เป็ดสดในการมาล้างหมักกระบวนการในการผลิตอะค่ะ10 ชั่วโมงและเป็ดของ CP เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ที่ได้มาตรฐานมีการควบคุมคุณภาพด้วยมาตรฐานของการผลิตแบบสากลของ CP นะคะแล้ว CP ยังได้มาตรฐานการรับรองฮาลาลนะคะเนื้อเป็ดจะมีความแน่นหนาตัวใหญ่ค่ะ คือมันเป็นสูตรลับนะคะซึ่งเราใส่ลงไปเนี่ย5 ชนิดสำหรับสมุนไพรนะคะในการย่างเป็ดนะคะอุณหภูมิที่เราใช้เนี่ยคือ250 องศาซึ่งระยะเวลาในการย่างเนี่ยคือ2 ชั่วโมงค่ะเราจะได้หนังและเนื้อที่ค่อยๆหมุนเนื้อเนี่ยมันจะไม่เลี่ยนแล้วก็มีความสุกที่สม่ำเสมอเนื้อสวยหนังสวยค่ะหอมไม่สาบไม่คาวแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมไม่ได้เค็มจนเกินไปค่ะ สำหรับเป็ดย่างเกลือทุกสาขาของเรานะคะเราจะใช้ตู้ย่างอัตโนมัติตู้ย่างนี้ค่ะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือควบคุมอุณหภูมิในการย่างได้ป้องกันฝุ่นควันจากมลภาวะภายนอกทำให้เราได้เป็ดที่มีคุณภาพสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ ทุกสาขาเราก็จะมีมาตรการเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะคะโดยที่พนักงานของเราอะค่ะจะมีการใส่ถุงมือล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆมีผ้ากันเปื้อนใส่หมวกรับรองในเรื่องของความสะอาดและการป้องกันโควิดค่ะ เป็ดรสชาติเราแตกต่างจากที่อื่นที่เด็ดจริงๆไม่ว่าสาขาหรือแฟรนไชส์จะไปย่างไม่ว่าย่างท่าไหนก็เด็ดและอร่อยทุกท่วงท่าค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ค่ะก็คือเป็ดย่างเกลือนะคะจากร้านซ้อเจ็ดเป็ดย่างเกลือค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะ70 ปีเลยนะคะที่พี่รีเล่าให้ฟังนะคะทางร้านนะคะเป็น kiosk เนาะให้เราซื้อกลับไปกินที่บ้านไอซ์ซื้อมาจากสาขาตลาดชัยโยประเวศนะคะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆตอนนี้มีทั้งหมดคือ12 สาขาด้วยกันใครอยู่ใกล้นะคะก็ไปซื้อกลับมากินที่บ้านกันได้เลยด้วยสูตรลับเฉพาะ70 ปีที่พี่รีนะคะหมักเป็ดเอาไว้แบบนี้นะมันจะอร่อยมากแค่ไหนเราไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมน้ำจิ้มที่เป็นซีอิ๊วหวาน3รสก่อนดีกว่า เนื้อเป็ดอะพี่รีเขาหมักมาแล้วแล้วก็เนื้อเป็ดก็นุ่มหนังก็กรอบเนาะมันอร่อยอยู่แล้วด้วยค่ะแต่ว่าพอเราจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปด้วยนะคะมันก็เพิ่มรสชาติชูรสเพิ่มความหวานความเค็มขึ้นมาอีกนิดๆนะคะก็คือกินกับข้าวสวยร้อนๆก็จะอร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกับซอสเผ็ดดูบ้างค่ะ ในส่วนของความแตกต่างของน้ำจิ้มนะคะซีอิ๊วหวานเขาก็จะมีความหวานๆเค็มๆนิดๆนะคะ แต่ว่าซอสเผ็ดอ่ะมันก็จะมีความหวานแล้วก็มีความเผ็ดทำให้แบบชูรสให้เป็ดอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็สิ่งที่ไอคิดว่าได้กลิ่นชัดที่สุดนะคะสำหรับสมุนไพร5อย่างที่พี่ลีบอกก็คือตะไคร้นั่นเองค่ะ มันอร่อยมากเลยเนื้อนุ่มด้วย แล้วก็มีความเค็มนิดๆแล้วก็หอมสมุนไพรค่ะดีมากๆ แล้วเคล็ดลับอีกอย่างนะคะ ที่พี่ลีบอกก็คือเขาเลือกใช้เป็ดจาก CP นั่นเองค่ะ เป็นเป็ดอนามัยคัดเกรดชั้นดีนะคะ รับรองคุณภาพวัตถุดิบด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากลเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าทำให้เป็ดย่างนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็หอมมากๆ เนื้อนุ่มมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลองชิมความอร่อยนี้นะคะ ก็มีถึง 12 สาขาด้วยกันนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดนะคะใน Facebook Food Diary by CP ได้เลยนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากสั่งซ้อเจ็ด เป็ดย่างเกลือสูตรลับ 70 ปีนะคะ ร้านของเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ หรือว่าผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน Delivery ต่างๆ ได้เลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ สนใจติดต่อแฟรนไชส์นะคะ ก็ได้ที่เบอร์โทร 064-442-6495 ค่ะ ฝากลูกค้าที่สนใจอยากลองชิมซ้อเจ็ด เป็ดย่างเกลือสูตรลับ 70 ปี เด็ดทุกท่วงท่าย่างยังไงก็อร่อยทุกสาขาด้วยนะคะ ใกล้สาขาไหนสามารถเดินทางไปสั่งซื้อหรือว่าสั่ง Delivery ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะร้านนี้ค่ะที่ไอซ์จะพาคุณผู้ชมมากินนะคะ เป็นข้าวต้มค่ะกับอาหารตามสั่งซึ่งไอซ์ทราบมาว่าที่ร้านนี้นะคะ ใช้วัตถุดิบจากทาง CP ด้วยค่ะ และยังมีสโลแกนที่น่าสนใจก็คือคำว่าอร่อยมันน้อยไป มันจะน้อยไปยังไงเดี๋ยวเราไปถามเฮียหมีเจ้าของร้านกินเฮงข้าวต้มบาทเดียวกันเลยค่ะ
ผมชื่อหมีนะครับทิติพันธ์ส่วนมากคนก็จะเรียกกันว่าเฮียหมีครับเริ่มจากความคิดที่ว่าเราจะทำไงให้ลูกค้ากินแล้วจะรู้สึกว่ากินแล้วโชคดีนะกินแล้วเฮงตลอดกินแล้วมีความดีกลับไปครับอิ่มด้วยเฮงด้วยกินเฮงครับข้าวต้มบาทเดียวคือเราอยากให้บาทหนึ่งก็กินอิ่มได้แล้วสั่งกับข้าวไปอาหารแล้วก็ไม่แพงครับคำว่าอร่อยมันน้อยไปอันนี้ต้องขอเท้าความก่อนบางที คนอยากมาทานเงี้ย ก็ต้องการความอร่อยแต่พอเรามาที่กินเฮง คำว่าอร่อยมันน้อยไปที่คุณจะได้กลับไปมันมากกว่าความอร่อยครับการบริการคุณภาพอาหารความอร่อยมันมากจริงๆที่นี่รับรองครับกินเฮงถ้าพูดถึงสไตล์เราจะค่อนข้างหลากหลายมีทั่วไปก็มีทั้งแนวไทยแนวไทยจีนออกหรือเป็นแนวอีสานแนวยำเราแซ่บๆเยอะมากครับเรียกว่าประมาณ3 เดือนกินวันละอย่างยังไม่หมดเลย เมนูแนะนำของผมก็จะเป็นกุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่ที่นี่แทบทุกโต๊ะที่จะต้องสั่งกันครับกุ้งของพี่ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆครับคนกินต้องร้องอูหูเลยแหละรับรองครับปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆเนื้อนิ่มๆครับ อีกเมนูหนึ่งยำสามกรอบอันนี้ไฮไลท์เลยครับของเราจานใหญ่ครับคุณภาพครับ ยำสามกรอบของผมก็จะมีกุ้งมีหมึกเป็นหลักมีกระเพาะปลากระเพาะปลาเนื้อใช้กระเพาะปลาอย่างดีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีเครื่องยำอีกหลากหลายมาก ราคาถูกมากสำหรับต่อ1จาน ขาดไม่ได้เลยต้องเป็นเป็ดย่างแล้วก็กุ้ยช่ายขาวเต้าหู้หมูกรอบอันนี้ไฮไลท์ทางร้านมากๆอย่างหนึ่งครับรับรองคำว่ากรอบมันคือกรอบจริงๆกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากครับ ผมจะเป็นตัวหลักเลยในการคัดเลือกวัตถุดิบครับบางอย่างที่สามารถสั่งได้เราจะสั่งผ่าน CP บ้างอย่างกุ้งอย่างนี้แน่นอนเราต้องใช้ของ CP เป็นหลักครับเพราะกุ้งคุณภาพ CP คุณภาพที่มาตรฐานขนาดตัวเราสั่งยังไงเราได้อย่างนั้นและกุ้งค่อนข้างใหญ่มากของร้านกินเฮงลูกค้ามาต้องประทับใจอย่างพวกผักผลไม้หรือว่าเป็นอย่างอื่นเราจะคัดสรรเองพี่เดินตลาดเองทุกวัน
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ฟังเฮียหมีแล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ของเมนูที่นี่ซึ่งเฮียหมีเขาก็บอกแล้วว่ามา 3 เดือนก็คือกินเมนูแบบไม่ซ้ำกันไปเลย เพราะว่าเมนูที่นี่เขาเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเมนูที่บอกว่าได้รับความนิยมมากๆของที่นี่นะคะ เป็นยำสามกรอบนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ใช้เป็นกุ้ง CP Pacific นะคะ สดเนื้อแน่นเด้งแล้วก็หวานกรอบธรรมชาตินะคะ ปลาหมึกด้วยชิ้นใหญ่ ๆ และกระเพาะปลาก็ ชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ กุ้งก็คือหวานธรรมชาติกรอบแน่นเด้งมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็น้ำยำเขานะคะ ก็คือแซ่บจี๊ดจ๊าดมากอร่อยมากๆเลยจานนี้ไม่น่าละทำไมคนถึงสั่งเยอะ จานที่ 2 ที่ได้รับความนิยมนะคะ ที่แนะนำก็คือจะเป็นกุ้ยช่ายขาวผัดเต้าหู้หมูกรอบค่ะเฮียหมีเขาบอกว่าหมูกรอบที่นี่นะ กรอบจริง ๆ รสชาติแบบนี้พอกินกับข้าวต้มแล้วมันจะกำลังดีอร่อยนะคะ ส่วนหมูกรอบที่เฮียบอกว่าเป็นหมูกรอบที่เรามั่นใจว่ากรอบมาก อันนี้ก็คือกรอบจริงๆนะคะเขามาทอดเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมั่นใจในคุณภาพของเขาค่ะ จานนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่และอีกจานที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเป็นทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ ก็จะมีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกแน่นๆจานชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องผงกะหรี่นะคะ ก็คือหอมมากๆ แล้วก็มาแบบเครื่องแน่นมาทั้งทะเลเลยก็ว่าได้เพราะว่าแต่ละอย่างก็คือมาแบบใหญ่ๆ แน่นๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้นะข้าวต้มที่เขาบอกว่าบาทเดียว บาทเดียวหลายๆ คนอาจจะคิดว่าแบบ มาแบบแค่นี้คำเดียวหมด แต่จริงๆก็คือถ้วยปกติแบบนี้เลยค่ะ ขนาดปกติทั่วไปที่ก็อิ่มแน่นอนค่ะ นี่ก็จะเป็นยำก้านคะน้ากุ้งสดนะคะ คะน้าผัดน้ำมันหอยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ และที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือพวกเป็ดย่างหมูกรอบจานนี้เลยค่ะ ที่ว่าก็ขายดีเหมือนกันนะคะ
ก็มีตอนนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มช่องทางติดต่อกับทางร้านได้ทาง Grab ทาง Food Panda แล้วก็โทรเข้าตรงที่ร้านได้เลยเบอร์ 020035049 ผมคอยรับออเดอร์เองโทรมาเลยจ้ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 ร้านย่านประเวศพัฒนาการที่นำมาฝากในวันนี้ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกด subscribe ค่ะ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางนะคะ ของ Food Diary by CP แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ